สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ สามสิบสอง แล้วก็ดูในข้อที่ หนึ่ง นักเรียนจะมองเห็นเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่งต่างๆที่เราใช้นะคะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะบอกว่าให้จับที่จมูก ตบมือ พยักหน้า หรือว่าอ้าปาก เราจะต้องสั่งยังไงนะคะ มาดูที่รูปภาพในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่า listen point and say ก็คือให้นักเรียนฟัง ชี้ตาม แล้วก็พูดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟัง เมื่อนักเรียนฟังเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Exercise one. Listen, point and say. Nod your head. Touch your nose. Open your mouth. Clap your hands.
ตอนนี้นักเรียนฟังคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะขออธิบายเพิ่มเติมนะ ในรูปภาพที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้คุณครูเขาพูดว่า nod your head nod your head หมายถึงพยักหน้านะคะ คำว่า head หมายถึงศีรษะนะคะ แต่ว่าคำว่า nod ตรงนี้หมายถึงผงก ผงกหัวก็คือการพยักหน้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ touch your nose คำว่า touch หมายถึงจับนะคะ แล้วก็ nose หมายถึงจมูก ส่วนคำว่า your หมายถึงของคุณ ตรงนี้ก็จะมีความหมายว่า จับจมูกของคุณนะคะ นักเรียนดูรูปภาพประกอบนะคะ เด็กๆเขาก็จะเอามือแตะที่จมูกนะ ต่อไปค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า open your mouth หมายถึงให้อ้าปากนะคะ คำว่า open หมายถึงเปิด อย่างเช่น uh, open your book หมายถึงให้เปิดหนังสือ แต่ถ้าเกิดเป็น open your mouth mouth หมายถึงปาก your หมายถึงของคุณ เปิดปากของคุณก็หมายถึงอ้าปากนั่นเองนะคะ สังเกตดูรูปภาพเด็กๆก็จะอ้าปากนะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สี่นะคะ ตรงนี้คุณครูเขาพูดว่า clap your hands clap หมายถึงตบนะคะ ตบอะไรคะ hands ก็คือมือ หมายถึงตบมือนะคะ เด็กๆก็จะตบมือนะคะ นักเรียนมาทวนความหมายแล้วก็ออกเสียงตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Nod your head พยักหน้า Touch your nose จับที่จมูก Open your mouth อ้าปาก Clap your hands ตบมือ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูในข้อที่สองต่อ ในข้อที่สองตรงนี้นะคะ โจทย์เขาก็เขียนบอกว่า listen and do ก็คือให้ฟังแล้วก็ทำตามนะคะ ตรงนี้คุณครูจะเปิดคลิปเสียงให้นักเรียนฟัง เมื่อพร้อมแล้วไปฟังและดูกันเลยค่ะ
Exercise two. Listen and do. Touch your feet. Close your eyes. Clap your hands. Touch your ears. Nod your head. Open your mouth. Touch your nose.
ตอนนี้นะคะนักเรียนฟังคลิปจบแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ฟังทันไหมคะ ถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวคุณครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะ คำที่หนึ่งนะคะที่เขาพูดก็คือคำว่า touch your feet หมายถึงเอามือแตะที่เท้านะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เพราะคำว่า feet หมายถึงเท้าสองข้าง ต่อไปค่ะ ภาพที่สองก็คือ close your eyes หมายถึงให้หลับตา ภาพที่สาม clap your hands หมายถึงตบมือนะคะ ภาพที่สี่ touch your ears หมายถึงจับที่หูนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ห้า nod your head หมายถึงพยักหน้า ภาพที่หกค่ะ open your mouth หมายถึงอ้าปาก และภาพสุดท้ายค่ะ touch your nose จับที่จมูกนะคะ ตอนนี้นักเรียนรู้ความหมายแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดคลิปฟัง แล้วก็นักเรียนทำตามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนไปดูที่หน้า สามสิบสาม ต่อเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ นักเรียนก็จะต้องฟังแล้วก็เขียนหมายเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมใต้ภาพนะคะ นักเรียนก็จะต้องตั้งใจฟังว่าข้อที่หนึ่งเขาพูดว่าอะไรนะคะ เขาพูดว่าตบมือหรือเปล่า ถ้าเขาพูดคำว่า clap your hands นะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนหมายเลขหนึ่งที่ใต้ภาพตบมือตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจฟัง สิ่งที่นักเรียนจะต้องฟังก็คือ นักเรียนได้ยินส่วนไหนของร่างกายบ้างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเขาจะบอกให้นักเรียนนะคะ จับที่เท้าก็จะต้องมีคำว่าเท้าใช่ไหมคะ ก็คือ feet เท้าสองข้างนะคะ และถ้าเกิดเขาเอ่อพูดว่าให้หลับตา คำว่าตาภาษาอังกฤษก็จะต้องมีคำว่า eyes ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าให้จับที่จมูก ก็จะต้องมีคำว่า nose ที่หมายถึงจมูก ถ้าให้อ้าปากก็จะต้องมีคำว่า mouth และอันสุดท้ายถ้าเขาพูดว่าพยักหน้านะคะ ก็จะต้องมีคำว่า head นะะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องตั้งใจฟังนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Exercise three. Listen and write the numbers. Number one, open your mouth. Number two, touch your nose. Number three, close your eyes. Number four, clap your hands. Number five, nod your head. Number six, touch your feet.
ตอนนี้นักเรียนฟังคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนฟังไม่ทัน ก็เปิดคลิปฟังซ้ำอีกได้ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบห้า แล้วก็ดูในข้อที่หกเลยค่ะ ในข้อที่หกนี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่า look at the pictures and say the words ก็คือให้มองดูที่รูปภาพ แล้วก็ออกเสียงคำศัพท์นะคะ ตามรูปภาพที่นักเรียนมองเห็น ในข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนก็จะมองเห็นเป็นรูปขา แล้วก็รูปต่อมาก็จะเป็นรูปร่างกายใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นรูปนิ้วเท้า แล้วก็ส่วนคำนี้นะคะ A N D ตรงนี้ออกเสียงว่า and หมายถึงและ วิธีการพูดนะคะ นักเรียนก็จะต้องพูดตามตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้ตรงนี้นะคะ ก็คือพูดคำว่า legs ก่อน เพราะว่าเป็นภาพขาใช่ไหมคะ ขาภาษาอังกฤษก็คือ legs เสร็จแล้วตามด้วยคำว่า and ค่ะ and body body ก็คือร่างกายใช่ไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพร่างกาย แล้วก็ต่อด้วยคำว่า and อีกนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่านิ้วเท้าภาษาอังกฤษก็คือคำว่า toes อ่าแล้วนักเรียนก็พูดคำถัดไปเลยค่ะ ก่อนที่จะพูดคำศัพท์คำถัดไปนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีคำว่า and คั่นก่อนนะคะ and อันนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพมือใช่ไหมคะ ก็ต้องตามด้วยคำว่า hands และอย่าลืมเติม s ด้วยนะคะนักเรียน เพราะว่า hand ก็คือสองมือใช่ไหมคะ ก็ต้องเติม s นะคะ ที่คำว่า hands โอเค ทีนี้นักเรียนรู้วิธีการแล้วนะ ในข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องอัดคลิปส่งคุณครู โดยที่คุณครูจะทำให้ให้มันง่ายขึ้นโดยให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ไว้ที่ใต้ภาพแบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ เขียนคำศัพท์ไว้ใต้ภาพ แล้วก็มีคำว่า and คั่นนะคะ เหมือนในภาพ จากนั้นนักเรียนฝึกอ่านจนคล่อง แล้วอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ โดยจะต้องพูดให้ครบทั้งสามข้อนะ ลองดูนะคะ ไม่น่าจะยากจนเกินไปเนาะ เวลาที่นักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนก็จะอ่านอย่างเช่น legs and body and toes and hands and feet and fingers แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูในข้อที่ เจ็ด ต่อเลยนะคะ ในข้อที่ เจ็ด ตรงนี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่า what is missing อะไรหายไปนะคะ ให้นักเรียนมองดูที่รูปภาพ แล้วก็สังเกตดูว่าส่วนไหนของร่างกายที่หายไปนะคะ เมื่อนักเรียนเจอแล้ว ให้นักเรียนวงกลมนะคะ ที่คำศัพท์คำนั้นนะคะ อย่างเช่น ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นภาพกระต่าย นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า ส่วนไหนของกระต่ายที่หายไป ส่วนตาใช่ไหมคะ กระต่ายไม่มีตา แล้วคำว่าตาภาษาอังกฤษคือคำไหนคะอ่าคำว่าตาก็คือ eye นะคะ eye เขียนยังไงคะอ่า eye ก็คือคำนี้ เมื่อนักเรียนรู้คำตอบแล้วให้นักเรียนนะคะ วงกลมแบบที่คุณครูทำให้ดูนี้เลย แต่ถ้าเกิดนักเรียนจำคำศัพท์ยังไม่ได้นะคะ นักเรียนก็เปิดหนังสือย้อนกลับไปค่ะ แล้วก็ดูคำศัพท์นะคะที่หน้าที่ ยี่สิบแปด ได้เลยนะคะ มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย หรือนักเรียนจะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ในการหาความหมายนะ ส่วนข้ออื่นก็เหมือนกันนะคะ สังเกตดูว่าส่วนไหนที่หายไป แล้วก็วงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ สามสิบหก แล้วก็ดูในข้อที่หนึ่งนะคะอ่าตรงนี้ก็จะมีภาพนะคะที่ยังไม่ได้ระบายสี โจทย์เขาบอกว่า listen and color ให้นักเรียนฟังแล้วก็ระบายสีให้ถูกต้องนะคะ โดยที่ภาพที่หนึ่งนะคะ คนนี้มีชื่อว่า Lenny แล้วก็คนที่สองนะคะ ชื่อ Lulu นักเรียนจะต้องฟังคลิปนะคะว่าเขาให้ระบายส่วนไหนนะคะ เป็นสีอะไร ถ้านักเรียนฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเปิดคลิปนะคะ ฟังซ้ำอีกได้นะคะะตั้งใจฟังนะ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Exercise one. Listen and color.
Lenny is a puppet. He's got a red nose. He's got a green mouth. He's got pink hair and blue eyes. Lulu is a puppet. She's got a yellow nose. She's got a red mouth. She's got black hair and orange eyes.
ในหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ นักเรียนก็จะมองเห็นรูปภาพเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้โจทย์เขาบอกว่า circle three differences in each pair ก็คือให้วงกลมนะคะ สาม จุดที่แตกต่างกันในภาพแต่ละภาพนะคะ สังเกตดูอย่างเช่นภาพที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีรูปอยู่สองรูปนะคะ ซึ่งให้นักเรียนมองหาความแตกต่างว่า สอง ภาพนี้นะคะ แตกต่างกันตรงไหนบ้าง จะมีทั้งหมด สาม จุดด้วยกันนะคะ ที่แตกต่าง อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ นักเรียนมองเห็นตรงไหนบ้างที่ไม่เหมือนกัน อ่า จุดที่หนึ่งก็คือตรงปากใช่ไหมคะนักเรียน อ่า คุณครูก็จะวงกลมตรงปากนะคะ ปากไม่เหมือนกันและสีคนละสีนะคะ อันที่สองคืออะไรคะ ผมนะคะ คนนี้ผมตรง อ่า คนนี้ผมหยิกนะคะ จุดที่สามเท้านะคะ คุณครูมองเห็นเท้าไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็วงกลมไปที่เท้า หมดหรือยังคะ มีอีกไหมคะ ที่นักเรียนมองเห็น น่าจะครบแล้วนะคะ เพราะเขาบอกว่ามี three differences ก็คือมี สาม จุดที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ครบ สาม จุดแล้ว เมื่อครบแล้วนักเรียนก็ไปดูที่ข้อที่สองต่อนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แต่ละภาพจะมีจุดที่แตกต่างกันแค่ สาม จุดนะคะ โอเค ลงมือทำได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ดูในข้อที่หกนะคะ ในข้อที่หกตรงนี้นะ โจทย์เขาบอกว่า look at the pictures มองดูที่รูปภาพ then write the numbers in the correct order แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เขียนหมายเลขลงไปตามลำดับให้ถูกต้อง หมายความว่ายังไงตามลำดับนะคะ หมายเลขหนึ่งเขาเขียนไว้ให้แล้วนะคะ เป็นภาพตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราวาดรูปหุ่นยนต์ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรูปหุ่นยนต์ เริ่มแรกเลยก็คือจะเริ่มแบบนี้ก่อน คือยังไม่มีอะไร มีแค่ลำตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องเป็นลำดับที่หนึ่ง ทีนี้ภาพไหนน่าจะเป็นภาพลำดับที่สองของการวาด นักเรียนลองคิดดูนะคะ อันนี้จะเป็นลำดับที่สองได้ไหม มีตาเรียบร้อย มีปากแล้ว มีแขนแล้ว มีขาแล้วครบเลย อันนี้จะเป็นถือว่าเป็นลำดับที่สองได้ไหมคะ ไม่น่าได้เนาะ ลำดับที่สองก็ต้องวาดทีละส่วนนะคะ ทีละชิ้นส่วน แล้วก็ภาพสุดท้ายถึงจะเป็นภาพที่มีครบทุกส่วนใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนลองคิดเองนะคะว่าว่าภาพไหนควรจะใส่หมายเลข สอง สาม สี่ ห้า และ หก ทั้งหมดมี หก ภาพ แต่ว่าภาพที่หนึ่งเขาเขียนให้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่เจ็ดนะ ตรงนี้เขาบอกว่า draw yourself คำว่า draw หมายถึงวาดรูป วาดรูปใครคะ yourself วาดรูปตัวของนักเรียนเองค่ะ Then write แล้วหลังจากนั้นให้เขียนเครื่องหมายติ๊กถูกหรือว่ากากบาทนะคะ โดยที่เราจะติ๊กถูกตรงไหน กากบาทตรงไหน เราก็จะต้องมาดูข้อความตรงนี้ค่ะ ในตารางตรงนี้นะคะ หัวข้อตรงนี้เขาเขียนว่า I've got มาจากคำว่า I have got มีความหมายว่าฉันมี มีอะไรคะ Brown hair brown hair ก็คือผมสีน้ำตาล นักเรียนมีผมสีน้ำตาลไหมคะ ถ้ามีนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงนี้ แต่ถ้านักเรียนไม่มีผมสีน้ำตาล นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายกากบาทนะคะ แล้วก็คำที่สองนะคะ บรรทัดที่สองตรงนี้ green eyes หมายถึงตาสีเขียว มีตาสีเขียวไหมคะ ถ้ามีก็ติ๊กถูก ถ้าไม่มีก็ติ๊กผิดนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สามเขียนว่าอะไร เขาเขียนว่า yellow ears ก็คือหูสีเหลือง มีไหมคะ แล้วก็บรรทัดที่สี่ค่ะ a small nose มีจมูกเล็ก a big mouth มีปากใหญ่ long legs ขายาวนะคะ มีขายาวไหมนะอ่าตรงนี้นักเรียนก็ติ๊กตามที่นักเรียนวาดนะคะ ว่านักเรียนมีตรงตามที่เขาถามหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนดูที่หน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ตรงนี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่า draw your friend ให้วาดรูปเพื่อนของคุณนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือ then label your picture แล้วก็ให้เขียนนะคะคำศัพท์ชี้ไปที่ส่วนต่างๆของร่างกาย อย่างเช่นเขาทำตัวอย่างให้แล้ว คือตอนนี้เขาวาดรูปหัวนะคะ เรียบร้อยแล้ว เขาก็เขียนคำว่า head ตรงนี้แล้วก็โยงเส้นไปหาหัวนะคะ หรือว่าศีรษะนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนก็วาดรูปนะคะ ส่วนที่เหลือให้เป็นรูปร่างของคนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เขียนคำศัพท์นะคะ อย่างเช่นหูเขาวาดแล้ว แต่ว่ายังไม่มีคำศัพท์คำว่าหูเลยนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนคำว่าหู หูมีสองข้างใช่ไหมคะ นักเรียนก็อย่าลืมเติม s ด้วยนะคะ ที่คำว่า ears แล้วก็โยงไปหาภาพหูที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ ในหน้าที่ สามสิบ นะคะ ตรงนี้เขาก็โจทย์เขาบอกว่า what are they doing พวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ Match the picture ก็คือให้ จับคู่โยงเส้นนะคะ โดยที่จะสังเกตดูนะคะ ด้านบนจะเป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะ มี ห้า ภาพตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้านะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นภาพเด็กผู้หญิง ก็คือจะมี A B C D E มี ห้า ภาพเหมือนกัน ให้นักเรียนจับคู่โยงเส้นนะคะว่าถ้าเด็กผู้ชายทำท่าแบบนี้ ตรงกับภาพไหนของเด็กผู้หญิงที่ทำท่าเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นท่าทางพยักหน้า ก็ต้องโยงไปหาภาพเด็กผู้หญิงที่พยักหน้าเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็คือภาพนี้เนาะ อันนี้ไม่ยากนะคะ ไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ในหน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ สิบ ตรงนี้เขาก็ให้ look and match ก็คือให้มองดูแล้วก็จับคู่โยงเส้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นการโยงเส้นข้อความนะคะ ที่คุณครูพูดตรงนี้ไปหารูปภาพนะคะ ให้ถูกต้อง คุณครูพูดคำว่าอะไรบ้างนะคะ คุณครูพูดคำว่า touch your feet ก็คือให้จับที่เท้านะคะอ่า ตอนนี้เขาก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เขาก็โยงมาหาภาพที่เด็กผู้ชายนะคะ เอามือแตะที่เท้า ต่อไปค่ะ ประโยคที่สอง คุณครูพูดว่า close your eyes คำว่า close หมายถึงปิดนะคะ ปิดอะไรคะ your eyes ถ้านักเรียนรู้ว่าคำว่า eyes หมายถึงส่วนไหน นักเรียนก็จะโยงเส้นไปถูกนะคะ ต่อไปค่ะ clap your hands คำว่า clap หมายถึงตบนะคะ ตบอะไรคะ your hands hand หมายถึงส่วนไหนนะคะ ต่อไปค่ะ nod your head คำว่า nod ตรงนี้นะคะ หมายถึงพยักนะคะ หรือว่าผงก แล้วก็ผงกส่วนไหนคะ your head อ่า แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ touch your arm คำว่า touch นะคะ ก็จะเหมือนกับประโยคแรกเลยนะคะ ตรงนี้หมายถึงจับ จับส่วนไหนคะ your arm อ่า นักเรียนก็จะต้องหาความหมายของคำว่า arm หมายถึงส่วนไหน แล้วก็โยงเส้นไปหานะคะ แล้วก็ในข้อที่ สิบเอ็ด ตรงนี้นะคะ โจทย์เขาก็บอกว่า look at the pictures ให้มองดูที่รูปภาพ then write the words และหลังจากนั้นให้เขียนคำศัพท์ที่หายไปลงไปนะคะ โดยมองดูที่รูปภาพค่ะ มีรูปภาพแบบนี้นะคะ สี่อย่างด้วยกัน แล้วเราจะเติมคำไหนลงไปนะคะ ก็ให้นักเรียนสังเกตค่ะ คำนี้ นะคะ ก็คือ your hands hands หมายถึงส่วนไหนคะ ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนเปรียบเทียบคำคำนี้นะคะคำว่า hands กับประโยคด้านบนตรงนี้นะคะ ว่าเหมือนอันไหน แล้วเมื่อนักเรียนเจอแล้วนะคะคำไหนที่หายไปคำแรกที่หายไปคือคำว่าอะไรนะคะ ใช้วิธีการเปรียบเทียบข้อความนะคะ โดยสังเกตคำสุดท้ายค่ะ เมื่อเห็นคำสุดท้ายแล้วนักเรียนก็มองไปที่ข้อที่สิบด้านบนนะคะ แล้วคำไหนบ้างที่มันหายไปนะคะ เปรียบเทียบตัวหนังสือ ส่วนในข้อที่สามและข้อที่สี่นะคะตรงนี้ไม่มีให้ดูเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่ามีในหนังสือค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สามสิบสอง ข้อที่หนึ่งนะคะ ที่เราเริ่มเรียนเมื่อตอนต้นคลิป นักเรียนก็จะเจอข้อความ สอง ข้อความนี้เลยนะคะ แล้วก็สังเกตดูนะว่าคำไหนหายไปนะคะ ต่อไปค่ะในหน้าที่ สามสิบสอง ในข้อที่ สิบสอง นะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่า write the words ก็คือให้เขียนคำลงไปนะคะ ซึ่งคำก็เขาให้มาเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด ห้า คำด้วยกันนะคะ มาดูคำและความหมายกันก่อนเลยนะคะ คำที่หนึ่งออกเสียงว่า look หมายถึงมองดู clap หมายถึงตบมือ touch หมายถึงจับ listen หมายถึงฟัง stand หมายถึงยืนอตอนนี้นักเรียนรู้ความหมายของอคำศัพท์ทั้งห้าคำนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็แค่เอาคำที่นักเรียนนะคะ รู้ความหมายแล้วเนี่ยไปเขียนให้ตรงตามรูปภาพให้ถูกต้อง โดยที่ในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพตบมือใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาก็เอาคำว่า clap มาเขียนตอบแล้วนะ เพราะฉะนั้นคำนี้นักเรียนไม่ต้องเอามาเขียนตอบอีกนะคะ แล้วเพื่อป้องกันการผิดพลาดหรือว่าป้องกันการเขียนซ้ำ คำไหนที่นักเรียนเอามาเขียนแล้ว นักเรียนสามารถที่จะขีดแบบนี้นะคะ ให้รู้ว่าข้อนี้เราคำให้รู้ว่าคำนี้เราเอามาเขียนแล้วนะ ต่อไปดูในข้อที่สิบสามค่ะ ข้อที่สิบสามเขาบอกว่า look and write the letters ให้มองดูที่รูปภาพแล้วก็เขียนตัวอักษรนะคะ ลงไปก็คือเติมตัวอักษรนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีรูปภาพอยู่ห้าภาพ แต่ละภาพก็จะมีตัวอักษรกำกับไว้อยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเอาตัวอักษรนี้ค่ะ มาเติมในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ แต่ว่าเราต้องเติมให้ตรงกับข้อความด้วยนะคะ อย่างเช่นในข้อที่หนึ่งนะคะ เขาทำไว้ให้แล้ว ตรงนี้เขาเขียนว่า Open your mouth หมายถึงอ้าปากนะคะ ซึ่งก็ตรงกับภาพ C ใช่ไหมคะ เด็กอ้าปาก เขาก็เลยเอาตัว C นะคะ มาเติมตรงนี้ ส่วนข้อที่ สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนจะต้องหาความหมายเอาเองค่ะว่าเขาเขียนว่าอะไรตรงกับภาพไหนนะคะ โดยสังเกตคำสุดท้ายค่ะ อันนี้คุณครูทำให้ง่ายขึ้นนะคะ สังเกตที่คำสุดท้ายนะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ สามสิบสาม ข้อที่ สิบสี่ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะนักเรียน เขาให้เอาคำศัพท์นะคะ ที่เขาเขียนให้ด้านบนนี้มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ คำศัพท์ด้านบนมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มีคำว่า head หมายถึงศีรษะ eyes ตา mouth ปาก hands มือ feet เท้าสองข้าง ears หู nose จมูก อ่า ตอนนี้นักเรียนรู้ความหมายแล้ว นักเรียนก็แค่มองดูที่รูปภาพค่ะ อย่างเช่นในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพหลับตานะคะ ก็จะต้องมีคำว่าตาใช่ไหมคะ คำว่าตาภาษาอังกฤษก็คือคำว่า eyes ซึ่งตรงกับคำนี้นะคะ เขาก็เอาคำนี้มาเติมตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นคำว่า eyes นักเรียนไม่ต้องเอามาเขียนแล้วนะคะ ขีดค่าไป ในข้อที่สอง เขาทำท่าอะไรนะคะ ในแต่ละข้อนะคะ คำสุดท้ายเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายนะ โอเค อันนี้ก็ไม่น่าจะยากนะคะ